ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงที่2นะฮะผมยังอยู่กับอาจารย์สิทธิชัยจันทละศิลปินฮะ ท่านเป็นนักวิชาการทางด้านดาราศาสตร์และก็อีกท่านหนึ่งคืออาจารย์คณัชชัยธนทวิพันธ์กุลฮะ ท่านเป็นกรรมการในมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะฮะกำลังคุยกันเรื่องดาวเสาร์ ก่อนที่จะมาฟังเรื่องดาวเสาร์ต่อเนี่ยมาดูกิจกรรม ของวงการโหราศาสตร์ฮะเชิญฮะ
ครับผมก็กิจกรรมนะครับของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะครับก็จัดให้มีการบรรยายพิเศษนะครับฟรีนะครับในวันนี้นะฮะก็คือวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนนะครับเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับเป็นหัวข้อการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์ด้วยไพ่ออราเคิลนะครับวิทยากรที่จะมาบรรยายก็ท่านอาจารย์เปรมมิกานะครับสิกะคเนนะครับผม พิธีกรนะฮะก็คือท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะครับนายกสมาคมและก็ประธานนะครับอันนี้จะบรรยายที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะฮะครับก็ อันนี้ ฟรีนะครับผมส่วนการอบรมนะฮะของสมาคมเราก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของการอบรมโหราศาสตร์ไทยฟรีนะครับตามโครงการเผยแพร่ความรู้ด้านโหราศาสตร์สู่ประชาชนนะครับก็เริ่มที่วันพุธนะครับตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจะเปิดอบรมที่โครงการบางขุนนนท์นะครับส่วนวันพฤหัสบดีนะฮะเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาจะเปิดอบรมที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะฮะส่วนวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็จะอบรมที่สำนักงานใหญ่ก็คือโครงการ วัดราชนัดดารามนั่นเองนะฮะทั้ง3โครงการเนี่ยก็ไปได้นะฮะทั้ง3วันนะฮะอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็คือฟรีนะครับท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญท่านเป็นผู้อำนวยการอบรมด้วยตัวท่านเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการอบรมวิชาฝาแฝดนะฮะดาราศาสตร์และก็โหราศาสตร์นะครับของท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญและก็ท่านอาจารย์สิทธิชัยนะครับจะอบรมทุกวันเสาร์นะครับท่านใดที่สนใจนะฮะดูจากรายการนี้แล้วนะครับ ก็เห็นว่ามีประโยชน์ในเรื่องของดาราศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับก็เป็นเรื่องของดาราศาสตร์ที่นักโหราศาสตร์ควรรู้นะฮะก็อบรมทุกวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาณโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับอันนี้ก็ ท่านนายกก็อบรมด้วยตัวเองนะครับผมครับส่วนอีกวิชาหนึ่งฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายอันใหม่นะครับของวงการโหราศาสตร์นะครับก็จัดอบรมในเรื่องของวิชาสัมมนาโหราศาสตร์นะครับ 48 หัวข้อนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการนำหลักวิชาต่างๆแต่ละหัวข้อมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแล้วก็ถกเถียงกันจนให้ได้ข้อยุติที่แคบที่สุดนะครับผมอันนี้ก็จะอบรมที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับในวันศุกร์นะฮะทุกวันศุกร์นะฮะเริ่มวันศุกร์ที่3มิถุนายนนะฮะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับก็ท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญเป็นประธานในการอบรมนะครับแล้วก็อาจารย์พยัพนะครับวชิโรแล้วก็ผมคณชัยธนทวิพันธ์กุลนะครับผมครับอันนี้ก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจทุกท่านครับผมครับ
ครับ สะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นแล้วกันเนอะนะเรามีตั้งหลายโครงการ
ครับ ครับ
นะที่วัดราชนัดดาก็มีนะโรงเรียนวัดราชนัดดาก็มีที่ป้อมปราบก็มี
ครับ ครับ
ที่บางขุนนนท์
ครับ
ก็มีอีกหน่อยเราอาจจะขยายไปต่างจังหวัด นะฮะอาจจะขยายไปต่างประเทศ
ครับ
นะตอนนี้อาเซียนกำลังจะเปิดกันอยู่
ครับ
นะฮะ นะผมก็ได้รับเชิญไปบรรยาย นะโหราศาสตร์นะฮะในประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเหมือนกันนะเรามาคุยเรื่องดาวเสาร์ต่อ
ครับ
นะฮะ ดาวพระเสาร์เนี่ย ตะกี้อาจารย์บอกว่าจะเพ็ญเนี่ยทุกปีเศษ
ปีกับอีกประมาณ12-13 วัน
ๆนะครับ
อยู่แถวๆนี้แหละครับ
ส่วนดาวอังคาร
2 ปี 2 เดือน
2 ปี 2 เดือนดาวพฤหัส
1 ปี 1 เดือน
1 ปี 1 เดือนนะฮะเพราะนั้นคนเรียนโหราศาสตร์ต้องรู้รู้ป่ะ
ครับ
ดาราศาสตร์ก็ต้องรู้นะฮะแล้ว เมื่อวานเนี่ยนะครับดาวเสาร์เพ็ญ นะฮะอยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์นะครับ ถึงแม้จะเลยเมื่อวานไปแล้วมันก็ยังดูได้ใช่ไหมอาจารย์
โอ้ก็ไม่แตกต่างกันเลยครับเพราะว่าดาวเสาร์เคลื่อนที่ช้ามาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะยังเห็นเขาอยู่ที่เดิมแล้วก็สว่างสวยงาม
ครับ ครับ ก็ยังดูได้ชัดเจนจนกระทั่งถึงเดือนสิงหายังดูได้ไหม
ได้ครับ
นะฮะ
สิงหานี่น่าสนใจมากเลยช่วงประมาณวันที่24สิงหาคมเนี่ย
ครับ
ดาวอังคารเนี่ยนะจะเดินหน้ามาแล้วมาแทรกตัวอยู่ตรงกลางระหว่างดาวเสาร์กับดาวแอนทาเรสที่เป็น ดาวหัวใจแมงป่อง
คู่แข่ง ครับ
นะครับเราลองดูภาพก็ได้
ครับ วันที่เท่าไหร่นะอาจารย์
วันประมาณวันที่ 24 สิงหาคม
24 สิงหานะฮะ
นะครับอย่างตอนนี้ถ้าเราไปดูบนฟ้าเนี่ยทางซีกฟ้าทิศใต้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มดาวแมงป่องเนี่ย เขาก็จะ ยกหางขึ้นมาพ้นขอบฟ้าตอนหัวค่ำแล้วแล้วตรงกลางตัวแมงป่องเนี่ยจะมีดาวฤกษ์ที่ชื่อว่าแอนทาเรสที่มีความหมายถึงคู่แข่งดาวอังคาร ตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยนะครับเขา อยู่ในตำแหน่งตรงข้ามไปแล้วเขาถอยหลังเขาหนีเจ้าแอนทาเรสเนี่ยไปทาง กลุ่มดาวคันช่าง
ครับ
นะครับ
เลยหัวแมงป่องไปนะนั่นนะ
เลยไปแล้วเขาจะไปอีกช่วงหนึ่งแล้วเขา
ครับ
ครับ
จะกลับมาตอนนี้มาเดินหน้าแล้วก็เข้ามาแทรกตรงกลางระหว่างดาวเสาร์กับดาวแอนทาเลสเนี่ยในช่วงวันที่ 24 สิงหาคม ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยช่วงนี้ก็จะถอยหลังเหมือนกันนะครับถอยหลังไปกลับไปกลับมาเขาไม่ไปไหนเขาอยู่ตรงนี้จริงๆพื้นที่ตรงนี้ในทางดาราศาสตร์เขามองเป็นกลุ่มดาวคนแบกงู
ครับ
เพราะว่าแมงป่องเนี่ยหางมันตกมากไปแต่ว่าแนวเส้นสุริยวิถีเนี่ยเขาผ่านมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในกลุ่มดาวที่แทรกระหว่างแมงป่องกับคนยิงธนูแต่ว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คงมองว่าคนแบกงูไม่มีราศีใดๆสังกัด
ครับ
ก็เลยให้ไปสังกัดอยู่กับราศีพิจิกก็คือกลุ่มดาวแมงป่องเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นภาพแบบนี้อีกนานเลยนะครับก็คือเขาไม่ไปไหนเพราะช่วงที่อยู่ในตำแหน่ง
ครับ ฮะ
opposition หรือว่าเพนเนี่ยเขาจะถอยหลัง ดาวเคราะห์ก็คือจากทิศตะวันออกไปตะวันตกหมดเลยปกติตะวันตกไปตะวันออกแต่ช่วงที่โลกมาทันแซงหน้าดาวเคราะห์พวกนี้ปั๊บเนี่ยเขาจะ
ตะวันตกครับ
กลับไปตะวันตกเสร็จแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะเดินหน้ามาเขาก็เลยต้องอาศัยอยู่พื้นที่ตรงนี้อีกเรียกว่านานเลยครับอาจจะถึงไปปลายปีนู่นเนี่ย
นาน ครับ
ฮะก็พระอังคารกว่าจะย้ายเดือนกันยานะประมาณนั้น
ครับ ครับ
นะฮะส่วนดาวเสาร์รู้สึกจะโน่นแหละไปก็อีกปีหนึ่ง
ครับ
นะฮะเพราะนั้นก็ยังสังเกตดาวอังคารแล้วก็ดาวเสาร์ ได้อีกหลา
ได้อีกหลายคืนแต่ว่าทิศทางที่สังเกตนะครับ
ยเดือนด้วย ครับ
ครับ
ก็คือทางทิศใต้นะครับแล้วพวกนี้จะขึ้นเร็วขึ้นทุกวัน
ฮะ ฮะ
นะครับขึ้นเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นกลางดึก เราก็จะเห็นเขาอยู่เด่นๆอยู่กลางฟ้า
ครับเอาอย่างนี้อาจารย์ถ้าเราจะดูดาวบนท้องฟ้าเอาจับดาวเสาร์เป็นหลักนะฮะ
ปกติ
ดูตอนหัวค่ำเนี่ย พระเสาร์จะขึ้นประมาณสักทุ่มเสร็จ
ก็คือขึ้นพร้อมดวงอาทิตย์ตกในเมื่อเขาอยู่ตรงข้ามกัน
ๆอ่าฮะ ครับ
นะครับพอดวงอาทิตย์ตกเขาก็ขึ้น เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเขาก็จะอยู่ให้เห็นทั้งคืนก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นพอดวงอาทิตย์จะขึ้นเขาก็ตกทิศตะวันตก
ฮะ ครับ
นะครับทีนี้หลายคนยังไม่แน่ใจบอกว่าดาวเสาร์ใกล้โลกดาวเสาร์มาอยู่ตำแหน่ง opposition เนี่ยเห็นวงแหวนชัดเจนเนี่ยดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นวงแหวนนะครับ เดี๋ยวบางคนคิดว่าไปนั่งเพ่งมองดาวเสาร์แล้วไม่เห็นวงแหวนดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเป็นแค่จุดสว่างเล็กๆเท่านั้นเองสีเหลืองๆแต่ก็จะสว่างมากที่สุดในรอบปี
ครับ ฮะ
ถ้าอยากเห็นวงแหวนมีวิธีเดียวต้องใช้กล้องดูดาว
ใช้กล้องนะฮะ
อืม
กล้องโทรทัศน์นะครับช่วงนี้นักเล่นกล้องหรือผู้ให้บริการเกี่ยวกับสังเกตการท้องฟ้าเนี่ย
ครับ
สนุกเพราะว่ามันมีดาวบนฟ้าให้เห็นหลายอย่าง แล้วก็อยู่ในช่วงเพ็ญอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยทั้งดาวพฤหัสบดีก็สว่างไปมากในเดือนมีนาคม ดาวอังคารใช่ไหมครับแล้วก็ดาวเสาร์ช่วงนี้เรามาดูภาพนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราส่องกล้องไปดูดาวเสาร์เนี่ย
ครับ
คืนนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้นะครับมันก็คือภาพในกรอบสีแดงเนี่ยนะครับก็คือปี 2016 เราก็จะเห็นว่าเขาก็เก็บสถิติ จากการสังเกตด้วยกล้องมาตั้งแต่ปี 2001 นะครับ 2002 2003 ไล่มาเราลองสังเกตดีๆนะครับมันจะมีการช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเห็นด้านล่างของดาวเสาร์ ด้านล่างมาเรื่อยๆนะครับพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยปี 2009 กับ 2010 เนี่ยดูเหมือนเราจะเห็นวงแหวนยากขึ้น เพราะอะไรครับเพราะว่าเขากำลังหันด้านสันวงแหวนมาให้เราเหมือนเรามีฉีกกระดาษมาเนี่ยถ้าเรามองกระดาษด้านบนเราก็จะเห็นเป็นแผ่นแบนๆแต่ถ้าเรามองด้านสันกระดาษเนี่ยเผลอๆเราไม่เห็นกระดาษเลย
ครับ
เหมือนกันนะครับวงแหวนเขาไม่ได้หนามากมายนักเพราะฉะนั้นส่องกล้องไปบางช่วงเราจะไม่เห็นวงแหวนเห็นแต่ดวงกลมๆของดาวเสาร์ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆพอหลังจากที่เห็นด้านล่างแล้วก็เห็นด้านสันตอนนี้เราเริ่มเห็นด้านบนของดาวเสาร์เห็นไหมครับด้านบนแล้วก็ช่วงนี้เป็นด้านบนที่สวยมาก2ปีต่อไปเนี่ยปีหน้าก็เหมือนกันปีหน้าก็จะเกิดวันที่15นะครับ วันที่ เดือนไปอีก15วันปีไปอีก15วันก็คือ15พฤษภาคมอันนี้วันนี้ปีนี้3มิถุนายนครั้งหน้าก็ต้อง15มิถุนายน แล้วก็ไปเรื่อยๆพอไปถึงปี 2024 2025 เนี่ย เราจะเริ่มไม่เห็นวงแหวนอีกแล้วหันด้านสันมาอีกแล้ว นั่นก็หมายความว่า ถ้าหันด้านสันวงแหวนมาให้เราเห็นครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องรอไปอีก15ปี เราก็จะไม่เห็นวงแหวนดาวเสาร์อีกแล้ว นั่นก็คือดาวเสาร์มาอยู่ในมุมที่หันด้านสันวงแหวนมาครึ่งรอบ
ครับ ครึ่งวัตตะใช่
ครึ่งรอบ
อ่า
เพราะว่าหนึ่งรอบก็ประมาณ30ปี
ครับ
นั่นก็คือบางคนจะแปลกใจว่าเอ๊ะดูดาวเสาร์บางช่วงเนี่ยทำไมจึงไม่เห็นวงแหวน บางคนก็ แปลกดีว่าไม่เห็นวงแหวนซึ่งกาลิเลโอเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะครับที่ ได้สังเกตลักษณะดังกล่าวเนี่ยเพราะกาลิเลโอนี่มีกล้องดูดาวเห็นวงแหวนดาวเสาร์แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะกล้องยังไม่มีคุณภาพกาลิเลโอบอกว่าดาวดวงนี้แปลกมีหูอยู่สองข้าง
ครับ
เสร็จแล้วก็ส่องไปเรื่อยอ่ะส่องจนกระทั่งถึงช่วงหนึ่ง
ครับ ฮะ
วงแหวนมันหายไปก็ไม่เห็นหูสองข้างของดาวเสาร์ ก็บอกว่าดาวเสาร์กลืนลูกตัวเองไปแล้วลงท้องไปหมดตามตำนานเลย
ไม่มีหู
ครับ
ไม่มีหูอยู่สองข้างและกลืนลูก
บ้างก็เห็นหูบ้างก็ไม่เห็นหู
เพราะกาลิเลโอเนี่ยคิดว่าหูสองข้างดาวเสาร์เนี่ยคือบริวาร
ครับ อ่า
เหมือนที่เขาสังเกตดาวพฤหัสบดี
นะฮะ แล้วที่เขาพูดกันว่าดาวเสาร์ลอยน้ำได้นี่เป็นไงอาจารย์
ตาม หลักการของ ความหนาแน่นเนี่ยนะครับคือดาวเสาร์นี่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำคือวัตถุอะไรก็ตามที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันก็จม
ครับ อืม
อะไรที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันก็ลอย ทีนี้ดาวเสาร์มันเป็นก้อนก๊าซดังที่กล่าวแล้วแล้วมวลมันก็ถ้าจะพูดมันก็มากจริงแต่ความหนาแน่นมันน้อยกว่าน้ำมันก็เลยถ้าสมมุติมีมหาสมุทรใหญ่ๆแล้วเอาดาวเสาร์เนี่ยไปวางได้หรือเอาระบบสมาชิกในระบบสุริยะทั้งหมดเลยไปวางในบ่อน้ำนั้นเนี่ย
อ่า
ครับ
ทุกดวงจมหมดยกเว้นดาวเสาร์ดวงเดียวลอยน้ำได้
ครับ
บางทีไปถามเด็กอนุบาลว่าทำไมดาวเสาร์จึงลอยน้ำได้ก็คิดว่าก็น่าจะหาเรื่องความหนาแน่นมาสอนเด็กเด็กก็บอกว่าเพราะดาวเสาร์เขามีห่วงยางเขาก็เลยลอยน้ำได้
ครับ อันนั้นก็คือเด็กตอบ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเสามีห่วงยางเลยลอยน้ำได้
ซึ่งก็ คือวงแหวนของดาวเสาร์นั่นเอง
โอ้พอคิดถึงเรื่องนี้แล้วก็คิดถึงข้อสอบเหมือนกันนะ
ครับ
ข้อสอบธรรมะนะท่านเจ้าคุณเจ้าว่าท่านก็ออกข้อสอบให้สามเณรทำ
ครับ
นะฮะบอกว่า บุคคลหาได้ยากสองอย่างมีอะไรเณรตอบคล้ายๆกับเด็กเลย นะฮะคือหนึ่งคนหนีไปเที่ยวกลางคืนนะ หาได้ยากมันมืดสมัยก่อนนะไม่มีไฟฟ้า สองคนไปไหนไม่บอก หาได้ยาก <laughs> ครับ ลีลาคำตอบเนี่ยคล้ายๆกัน
ซึ่งก็จะมองว่าผิดก็คงไม่ผิด100%เพราะมันมีมุมมองในลักษณะหนึ่งได้
ใช่ ลักษณะเด็กนะฮะ
ครับ
คือถ้าเราดูดาวเสาร์ นะครับ
ครับ
ดูดาวเสาร์ก็ ฤดูเนี้ยนะฮะดวงอาทิตย์ตกค่อนข้างช้าใช่ไหม
ครับฤดูร้อนครับ
นะฮะ 18.45
ครับ
จะช้าลงเรื่อยๆครับ
18.50 นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเห็นดาวเสาร์ก็เห็น
ช้าไปด้วย
ช้าไปด้วยนะฮะเพราะนั้นก็ประมาณทุ่มหนึ่งนั่นแหละนะผมว่านะ
แต่ทีนี้ทุ่มหนึ่งก็อาจจะยังไม่สูงมากนะ
ครับ
แต่รอดึกๆหน่อยก็ได้และช่วงนี้เป็นหน้าฝนบางทีหัวค่ำอาจจะมีเมฆมีฝนแต่ดึกๆอาจจะดีก็ได้
เพราะฉะนั้นตอนประมาณเที่ยงคืนต้องอยู่กลางฟ้าไหม
อยู่กลางฟ้าแต่ว่า มุมของทิศทางที่ดาวเสาร์เดินไปเนี่ยมันอยู่ทางซีกฟ้าใต้ ก็คือกลางฟ้าแต่ว่าไปทางใต้
ครับ ไปทางใต้เพราะนั้นเนี่ยตอนดูดาวเสาร์ตอนขึ้น ก็น่าจะขึ้นทางตะวันออกเฉียงใต้
เฉียงใต้ครับ
ครับ
นะฮะพอมาอยู่กลางฟ้าก็กลางฟ้าใต้
ครับ
ครับ
นะพอตอนตก
ก็ตะวันตกเฉียงใต้
ก็ทางตะวันตกเฉียงใต้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นนะ
ครับ
ครับ
ฮะแล้ว ดาวเสาร์เนี่ย สีเหลือง อ่อน นะฮะและดาวอังคารเนี่ยสีแดง
สีส้มแดงครับ
ส้มแดงแอนทาเลสก็แดง
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันในช่วงหน้าก็แล้วกันนะฮะพักสักครู่ฮะ